แล้วให้เขานี่ก่อน
จ้ะ แล้วให้เขานี่ก่อน
จ้ะ
บ่ได้เขาให้เขาสองศูนย์สอง เออหนึ่งศูนย์
ก็เลยต้องไลฟ์ โอ้มัน เห็นปะ
เก็บใส่
ยังอยู่หั่นล่ะ ออกปะ
ออกพวกนี้มันมันเราไม่แต่นั่นแล้วมันออกน่ะ
เก็บกวาดสกปรก ห้องเขาอยู่มาสามสี่ปีเนาะเขาเช็คเอาท์ทีแล้วก็ทำแบบวุ่นวายทั้ง แต่งต้นไม้ เก็บกวาดสกปรก ห้องเขาอยู่มาสามสี่ปีเนาะเขาเช็คเอาท์ทีแล้วก็ทำแบบวุ่นวายทั้งเบิดมือหนึ่งสามสี่ขวดอยู่เด้ ทั้งบ่มีเสียงแล้ว ปีใหม่แล้ว ต้นไม้ยาวต้นไม้ตัดแต่งไปเรื่อยๆ นี่ก็เดี๋ยวตัดแต่งต้นไม้ก่อน ได้เวลาด้วยแหละมันเริ่มยาวเริ่มไม่สวย ตัดแต่ง ต้นนี้มันเอียงๆจะตัดให้ สวัสดีค่ะ คุยตุละเนี่ย เก็บกวาดสกปรก ห้องเขาอยู่มาสามสี่ปีเนาะเขาเช็คเอาท์ทีแล้วก็ทำแบบวุ่นวายทั้ง ก็เลยต้องไลฟ์ โอ้มัน ละ สวัสดีค่ะ คุยตุละเนี่ย กระถางน่ะ
แดน
ตัดจังไดเนี่ย
ตัดกลม ตัดกลมกันว่ามันหนึ่งจุดแปดซ้ายคือแทนหนึ่งจุดแปดเท่ากัน ห้องนั่น ย่างเอาของเมื่อคืนเอามือนั่นขึ้นมือนั่นห้องนั่น
แล้วเน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยไม่รู้มันจะ ตัดไปตอนไหน เป็นกำลังใจให้ยายทิพย์หน่อยนะคะอาการก็ไม่ค่อยดี <laughs> ขอบคุณค่ะเข้ามาให้กำลังใจเสียงไม่ค่อยดีแต่อยากจะไลฟ์ เสียงไม่ดี <laughs> เสียงหาย ขอหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะ
หนึ่งสี่กับผู้นี่ล่ะ
คนจองไว้สองห้องห้องหนึ่งจองห้องแอร์
เลยจังซี่
เออมันยังเพิ่มขึ้นมาไล่เท่านึงก็ขึ้นขึ้นอยู่เด้ ขึ้นอยู่มือหนึ่งประมาณห้าร้อยถ้าไล่สองเทื่อขึ้นเป็นพันอยู่แหม ไม่ค่อยมีแต่อยากจะไลฟ์ ตัดต้นไม้ค่ะตัดแต่งต้นไม้ ค่อยๆตัดไปวันละต้นสองต้นหลังจากทำงานเสร็จแล้วไหร่เสียงไม่ค่อยดีวันนี้ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย แดดแจ่มท้องฟ้าสีขาวยอดวิวโอเคอยู่ ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นเท่าใด ขึ้น
อยู่ข้างบ้านของน้ำของปูน่ะ
ก็ตัดอยู่เรื่อยใครสิ มันก็เริ่มยาวหั่นล่ะหนูก็ไปตัดอยู่เรื่อย
โอ้มันก็โดนแล้วเนาะไม่ได้ไปนั่นน่ะ
ค่ะ ก็เลยต้องไลฟ์ โอ้แม่ ที่ขอหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่ะ
หนึ่งลูกจีกับผู้นี่ล่ะ
คนจองไว้สองห้องห้องหนึ่งจองห้องแอร์
เลยจังซี่
รอแต่นาทีรับส้ม อาการไม่ค่อยดีเท่าใดก็บ่อยาก ได้เวลาด้วยแหละมันเริ่มยาวเริ่มไม่สวย ตัดแต่ง ช่วงนี้มันเอียงเอียงจะตัดให้ชมมันเพิ่ม ขันบ่ไล่มันสิลดเรามันก็สิ ขันมันลดมันลดหลายแม่ ขนาดเท่าไรสด ต้นนี้มันเอียงตัดไปตัดมาใกล้สิตรงแล้ว
เออจับมันตรงด้วย
อันยังมันยังไอ้มันตรงเท่าเดียวก็ได้อันเอียงคักยอดวิวโอเคอยู่ ก็บ่รู้ว่าสิขึ้นเท่าใด ขึ้น
นี่ออกนี่ อันปักข้างนอกมันจะมีดอกแต่ว่า หายใจไม่มันเขาถอดปลั๊กไป
ใช่แต่ว่าเขาจองไว้สองห้องใช่ไหมห้องเราออกสองห้องพอดี
เออ
มันจะเข้าหนึ่งศูนย์ห้า เป็นห้องแอร์
เออนุ่งซื้อหาเขาว่าได้
เสียงไม่ค่อยมีเป็นหวัด แต่ก็จำเป็นต้องไลฟ์ อ่า เสียง ก็บ่ค่อยมีแต่ว่าก็ จำเป็นต้องไล่ ให้หน้าที่ละ มาคุยกันตอนบ่ายค่ะ
มันดัง ไอ้แม่กินได้แล้วได้ไปเลย ต้องมีงัดอะไรไม่ได้ ผู้ผู้เขาศูนย์สองน่ะเพิ่นจองหนึ่งศูนย์ห้าแม่นบ่ เพิ่นจองหนึ่งศูนย์ห้าผู้เขาสองสองศูนย์หนึ่งน่ะ